สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้งานเครื่องวัดความหนืด รุ่น NDJ-1 นะครับ ซึ่งลักษณะตัวเครื่องนะครับก็จะเป็นมีกล่อง บรรจุมาให้นะครับ เปิดกล่องขึ้นมาอ่า ตัวเครื่องนะครับก็จะเป็นลักษณะ แบบนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ มีเกจการอ่านค่าอยู่ด้านบนนะครับ อ่า แล้วก็จะมี ตัวโรเตอร์ นะครับ แกนหมุน นะครับ มีอยู่ด้วยกัน สี่ตัว นะครับผม อ่าเรียงตามนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีอยู่สี่รุ่นสี่ขนาด นอกจากนั้นนะครับ ก็จะมี แมนนวลนะครับผม สอนวิธีการใช้งานข้างในก็จะมีรายละเอียด การใช้งานนะครับ ในส่วนของ ปลั๊ก แรงดันไฟฟ้าที่ใช้นะครับ ก็ใช้แรงดันไฟฟ้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ ลักษณะปลั๊กมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็จะมีตัว modify ปลั๊กมาให้ นะครับ สามารถเสียบใช้ได้เลย ก็จะมี หลายแบบนะครับ แบบนี้ นะครับ หรือจะเป็นแบบนี้ ก็สามารถเลื่อนใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ต่อไปในตัวฐาน นะครับ ตัวฐานนะครับก็จะเป็น ลักษณะนี้นะครับ ใช้สำหรับตั้งนะครับ ตัวฐาน จุดสองจุดตรงนี้ เป็นการปรับปรับสมดุลฐานนะครับ หมุนได้ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นเสายึด ยึด ตัวเครื่องนะครับกับฐาน นะครับ เดี๋ยวผมจะประกอบให้ดูครับ อันดับแรกเลยนะครับผมเสา ใส่รูตรงฐานตรงนี้นะครับ สามารถหมุนเข้าไปได้เลย นะครับผม สามารถขันเข้าไปได้เลยนะครับ เมื่อขันได้แล้วลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เสา ก็ลักษณะก็ตั้ง ขึ้นได้เลยนะครับผม ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ครับ แล้วก็ต่อไปเอาเครื่องสามารถนำเครื่องมาใส่ได้เลย นะครับ เครื่องจะใส่นะครับ ดูตรงตัว น็อตตัวนี้นะครับ ที่อยู่ด้านข้างนะฮะ จะ ขัน ใส่รูตรงนี้นะครับ ที่อยู่ด้ามจับ มันจะมีรูน็อตอยู่ตรงนี้นะครับผม สามารถ ขันใส่ได้เลยนะครับ เมื่อขันเสร็จนะครับ ลักษณะมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ติดกันแบบนี้นะครับผม ลักษณะด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ นี่ลักษณะแบบนี้นะครับ ในส่วนหัว ตรงนี้นะครับผม ตัวนี้ใช้น็อตขันออกฝาครอบออกได้เลยนะครับ ดึงฝาครอบออก มันก็จะเป็นตัวแกน แบบนี้นะครับ เราก็สามารถเลือก ตัว โรเตอร์ number ไหนก็ได้มาใส่นะครับ ตามลักษณะงานของเรานะครับผม ซึ่งใน manual นะครับ ก็จะบอกว่าการเลือกโรเตอร์ใช้งานยังไงนะครับ ใน manual ก็จะบอกนี่นะครับ บอก range ตามตารางนะครับ Table of Range range ว่าโรเตอร์ number หนึ่ง เมื่อความเร็วรอบ หกสิบ นะครับ range เราต้องอ่าน range ที่เท่าไหร่ อยู่ที่ร้อยหนึ่งนะครับ ดูนะครับ นี่นะครับ เมื่อใช้โรเตอร์ตัวที่หนึ่งนะครับ ถ้าเราปรับความเร็วรอบที่หกสิบนะครับ range ที่เราจะต้องอ่านก็คือหนึ่งร้อยนะครับ ถ้าเราปรับความเร็วรอบที่สามสิบ range ที่จะต้องอ่านก็คือสองร้อยนะครับ เราจะสังเกตได้ว่า range ตัวเครื่องของเรา ตัวนี้นะครับ ก็จะมีแค่ สูงสุดศูนย์ถึงหนึ่งร้อยเท่านั้นนะครับ ในตาราง นะครับ ก็จะมีตัวคูณค่าสัมประสิทธิ์เข้าไป นี่นะครับ ตารางตัวคูณนะครับ ว่าถ้าเป็นโรเตอร์ตัวที่หนึ่งนะครับ รอบความเร็วรอบ หกสิบ อาร์ พี เอ็ม อ่า ก็คือคูณหนึ่ง อ่าน range ได้เท่าไหร่ก็คูณหนึ่ง แต่ตัวนี้ความ range มันอยู่ที่ร้อยนะครับ เราไม่ต้องคูณก็ได้ ต่อไปถ้าเราเลือกความเร็วรอบ ที่สามสิบนะครับ ในโรเตอร์ตัวที่หนึ่ง เราก็จะใช้อ่านค่าแล้วก็คูณที่สอง สามสิบคูณสองเข้าไป สมมุติถ้าเราอ่านค่าได้ หกสิบนะครับ เราก็จะคูณสองเข้าไป ก็จะเป็นที่หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ลักษณะการอ่านก็ประมาณนี้นะครับผม ต่อไปผมจะสาธิตการใช้งานให้ดูนะครับ โดยลำดับแรกปุ่มเปิดปิด จะอยู่ข้างด้านข้างตัวเครื่องนะครับ ปุ่มขาวๆนี้จะเป็นปุ่มสำหรับเปิดแล้วก็ปิดเครื่องนะครับ อ่า ถ้าเราตั้งอย่างนี้มันจะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ ส่วนด้านขวามือ ที่เป็นเหมือนตัวน็อต ตัวนี้นะครับ น็อตตัวนี้ถ้าเราสังเกตดีๆ นะครับ มันก็จะเป็นตัวเลข อ่า นี่คือเลขบอกความเร็วรอบของมอเตอร์หน่วย อาร์ พี เอ็ม นะครับ ที่ผมบอกกับตัวโรเตอร์เมื่อกี้ว่าใช้ความเร็วรอบที่ หกสิบ สามสิบ อ่า หรือ สิบสอง หรือ หก นะครับ เราสามารถปรับหมุนนะครับ มันจะเริ่มต้นที่ หก นะครับ ถ้าหมุนไป ดูจุดสีแดงให้ตรงกันนะครับ ก็จะเป็น สิบสอง อาร์ พี เอ็ม หมุนไปอีก ก็จะเป็น สามสิบ อ่า ก็จะเป็น หกสิบ จาก หก ถึง หกสิบ นะครับ ตามสเต็ป อ่า เมื่อเรา จะทำการวัดนะครับ เราก็ต้องดู ตัวที่ตัวนี้ครับ ดูตัวเครื่องนะครับผม ก็จะมี ตัวแกนหมุน แกนหมุนนะครับ เราก็จะใส่ ตัวนี้เข้าไปนะครับ มันก็จะมีล็อกนี่นะครับ รู ใส่ตามล็อกของมันได้เลยนะครับ อ่า เราก็หมุนนะครับ อ่า หมุนนี่นะครับ หมุนตัวล็อกมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับผม อ่า พอเราใส่ตัวนี้เสร็จปั๊บนะครับ เราต้องการ จะใช้งาน ครับ เราก็ดูเลือก ตัวโรเตอร์ ได้เลยนะครับ number หนึ่งถึงสี่ คุณสมบัติมันจะบอกนะครับ อยู่ในตัว manual นะครับ ผมตอนนี้ผมจะเลือกโรเตอร์ตัวที่หนึ่ง นะครับ ลักษณะมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็หมุนใส่แกนได้เลยนะครับ หมุนใส่ได้เลยครับผม เมื่อใส่เสร็จเรียบร้อยลักษณะจะเป็น แบบนี้นะครับ ลักษณะ จะเป็นแบบนี้ การใช้งานนะครับ การใช้งานนะครับเราตั้งแบบนี้ เราควรจะดูที่ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นระดับน้ำนะครับ มันจะมีลูกน้ำอยู่ข้างในนะครับ ควรให้ลูกน้ำอยู่ที่จุดศูนย์กลางนะครับ ในการ ควรให้ลูกน้ำอยู่ที่จุดศูนย์กลางในการตั้งนะครับเพื่อการอ่านค่า สเกลจะได้ตรงเข็มจะเริ่มต้นที่ศูนย์นะครับ ทำยังไงนะครับโดยการปรับ สองปุ่มนี้นะครับปุ่มฐานเราก็ปรับไป อ่าเมื่อเราปรับได้เราจะลูกน้ำจะอยู่ที่จุดศูนย์กลางนะครับผม อันนี้เราก็สามารถวัดได้เลยนะครับ เราก็จะเสียบ ปลั๊กนะครับเข้าไปเสียบเข้าไปเลยครับ ตอนนั้นจากนั้นเราก็จะเอาไปเสียบที่ปลั๊กไฟบ้านของเรานะครับสองร้อยยี่สิบโวลต์ เมื่อเครื่องเริ่มทำงานนะครับ ตัวเกรด อ่านค่าตัวนี้นะครับมันก็จะหมุน เราจะสังเกตเห็นตัวเข็มสีแดงนะครับถ้าเราตั้งระดับได้เข็มสีแดงจะชี้อยู่ที่จุด ศูนย์นะครับดูดีๆนะครับ จะมีตัวเข็มสีแดงตัวนี้นะครับจะชี้ที่จุดศูนย์นะครับถ้าเราตั้งระดับไม่ได้ มันก็จะไม่เริ่มต้นที่ศูนย์ให้เรานะครับ อย่างนี้นะครับเราก็สามารถเอาไปวัดได้แล้วนะครับถ้าเกิดมันมีความหนืดนะครับเข็มสีแดงก็จะแสดงนะครับแสดงขึ้นมา ดูนะครับนี่ครับถ้ามันมีความหนืดเข็มสีแดงก็จะชี้แสดงขึ้นมา อ่าอย่างนี้ครับ ถ้ามันมีความหนืดนะฮะ เข็มสีแดงก็จะแสดง ขึ้นมา อ่า ถ้าเราต้องการปรับความเร็วรอบมอเตอร์ให้เร็วขึ้นนะครับ เราก็ปิดเครื่องแล้วก็หมุน ไปที่สิบสองอย่างนี้นะครับแล้วก็เปิด สังเกตว่ามันจะมีความเร็วเพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าต้องการสามสิบก็ปรับไปที่สามสิบ นะครับ ถ้าเราต้องการเร็วกว่านั้นก็คือหกสิบนะครับ เราก็ปรับไปที่หกสิบนะครับ เราก็จะสามารถอ่านค่าความหนืดได้เหมือนเดิมนะครับ ประมาณนี้ครับผม ครับสำหรับวิธีการใช้งานเครื่องวัดความหนืดนะครับ เอ็น ดี เจ หนึ่ง ก็มีเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ